พานเงินถมทองรับพาราเท่าไหร่คะ
นี่ไง
แค่แล้ว นี่ เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ปะหลักหมื่น
หลักหมื่นนะคะแบบนี้นะ
ถ้าใบใหญ่ๆหลักแสน นะครับเนาะจะมีพานอย่างเดียวก็ได้จะมีขันอย่างเดียวก็ได้
ด้านในมีที่ว่าง
แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยไม่ได้
<laughs>
คือพานเนี่ยมันจะมีพานแบบทรงพุ่มนะกับทรงแบนๆนะเป็นเขาเรียกว่า เป็นพานเดี่ยวอันนี้เป็นพานใส่ขันนะอย่างเงี้ยพานใส่ขันลงไปเลยนะครับก็มีตั้งแต่หลักหมื่นนะเฉพาะพานก็หลักหมื่นมีขันด้วยก็เพิ่มเข้าไปอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก 20,000 เติมเข้าไปนะลูกใหญ่นะอาจจะได้ลูกหลักแสนก็มีหลายยุคนะครับเนาะถ้าขึ้นชื่อว่าพานถมทองเก่าเนี่ยยังไงได้ราคาแน่นอนนะครับเนาะก็สามารถที่จะเอาเข้ามาดูได้จะเป็นชิ้นส่วนงานอื่นๆก็ได้จะเป็นถาด น้ำชาก็ได้จะเป็นการน้ำชาก็ได้แบบนี้ก็ได้หลักแสนนะครับเนาะเช่าหมดนะครับ เขาเรียกรับซื้อหมดนะวัตถุโบราณของสะสมนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณอานะเมื่อสักครู่เดินทางมานะครับนะก็ ยินดีนะครับยินดีมากๆ